ณ รังมดแห่งหนึ่งมีเหล่ามดงานที่คอยทำงานและรับอาหารที่เป็นส่วนแบ่งจากมดนางพญา มดงานเป็นมดที่คอยทำงานอย่างหนักและรับส่วนแบ่งอาหารจากมดนางพญา มดเก่งหนึ่งในพนักงานมดที่ขยันทำงานตอนนี้มดเก่งรู้สึกว่างานมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่อาหารที่ได้รับยังคงเท่าเดิมอยู่ มดเก่งเลยเริ่มรู้สึกไม่พอใจจากอาหารที่ได้รับ จึงได้รวมตัวกับมดตัวอื่นๆที่ได้รับผลกระทบแบบเดียวกันไปศึกษาข้อมูล และพวกมดเก่งก็ได้รู้ว่า มีวิธีการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างงานได้ดังต่อไปนี้ ลูกจ้างหรือนายจ้างแจ้งข้อเรียกร้องเป็นหนังสือให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบ จากนั้นฝ่ายรับข้อเรียกร้องจะเริ่มเจรจากันเพื่อสรุปข้อตกลงนั้นภายในสามวัน ถ้าตกลงกันได้ให้ทำข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างงานเป็นหนังสือและให้นายจ้างนำไปจดทะเบียนภายในสิบห้าวัน แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้หรือการเจรจาไม่เกิดขึ้นภายในสามวันจะถือว่าเกิดข้อพิพาทแรงงานให้ฝ่ายแจ้งข้อเรียกร้องแจ้งต่อพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานจะดำเนินการไกล่เกลี่ยให้คู่กรณีเกิดการเจรจาตกลงกันภายในห้าวันซึ่งถ้าตกลงกันได้ ก็ให้ทำข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างเป็นหนังสือและให้นายจ้างนำไปจดทะเบียนภายในสิบห้าวันเช่นเดิม แต่ถ้ายังคงตกลงกันไม่ได้อีกจะถือว่าเกิดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วจะแบ่งกรณีย่อยๆออกเป็นสี่กรณี กรณีที่หนึ่งถ้ากิจการนั้นเป็นกิจการตามมาตรา ยี่สิบสาม พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานจะต้องส่งข้อพิพาทแรงงานนั้นเข้าสู่การวินิจฉัยของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ทั้งสองฝ่ายจะยังไม่มีสิทธินัดหยุดงานหรือปิดงานถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจคำวินิจฉัยให้อุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานภายในสิบวัน กรณีที่สอง ตั้งผู้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานหนึ่งคนหรือหลายคนโดยสมัครใจ เพื่อทำการชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานซึ่งผู้ชี้ขาดจะเป็นผู้นำคำชี้ขาดนี้ไปจดทะเบียนภายในสิบห้าวัน กรณีที่สามนายจ้างจะปิดงานหรือลูกจ้างจะนัดหยุดงานจะต้องแจ้งให้พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและอีกฝ่ายหนึ่งทราบล่วงหน้าเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งระหว่างนั้นทั้งสองฝ่ายสามารถให้พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานสามารถไกล่เกลี่ยได้หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอาจใช้อำนาจมาตรา สามสิบห้า สั่งให้เลิกปิดงานหรือเลิกนัดหยุดงานและให้คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชี้ขาดข้อพิพาทได้ กรณีที่สี่ถ้านายจ้างไม่ประสงค์จะปิดงานหรือลูกจ้างไม่ประสงค์จะนัดหยุดงานทั้งสองฝ่ายจะเจรจากันเองหรือให้พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานไกล่เกลี่ยต่อไปก็ได้ซึ่งถ้าตกลงกันได้ให้ทำข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างงานเป็นหนังสือและให้นายจ้างนำไปจดทะเบียนภายในสิบห้าวัน โดยทุกข้อตกลงที่รับการจดทะเบียนจะมีอายุตามที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันแต่ไม่เกินสามปี ซึ่งทั้งหมดคือขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างงานอย่างถูกวิธี ตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้เสมอ ผ่านสำนักแรงงานสัมพันธ์ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่พร้อมจะเข้าช่วยเหลือไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานได้ทุกกรณี เมื่อเหล่ามดงานมีสภาพการทำงานที่มั่นคง และสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รังมดแห่งนี้ย่อมกลับมาทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็ง และเกิดความสงบสุขต่อไป